ค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะพบกันกับนิวนะคะทางช่อง WikStory ค่ะ วันนี้นิวจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันพิเศษหน่อยสำหรับนิวกับลูกสาวนะคะ คุณน้ำรินบอบิชอปให้มามาดูนะ Oh my god น้ำรินกำลังทานค่ะ นิวรออาหารของนิวอยู่ค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะ น้ำรินซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ เลือกขนมที่ตัวเราก็จะมาเปิดของ ที่เราซื้อมาค่ะ แข่งขันได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สบายดีกัน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะพบกันกับนิวนะคะทางช่อง WikStory ค่ะ วันนี้นิวจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันพิเศษหน่อยสำหรับนิวกับลูกสาวนะคะ คุณน้ำรินค่ะ เพราะว่าเป็นวันของสาวๆค่ะ ซึ่ง เราสองคนจะไปช้อปปิ้งกันค่ะ จะไปซื้อของเกี่ยวกับตกแต่งในงานฮาโลวีนที่บ้านค่ะ ซึ่งวันนี้น้ำรินก็จะเป็นแม่งานค่ะ นิวเป็นคนแค่คอยจ่ายแล้วก็ช่วยเขาถือของค่ะ แล้วก็จะไป เดี๋ยวดูอาจจะไป ทานอาหารกลางวันกันที่ร้านไทยร้านโปรดของนิวนะคะ ซึ่งวันนี้ก็คือแบบพิเศษหน่อยค่ะ เป็นวันสาวๆที่ไม่มีหนุ่มๆเข้ามาวุ่นวายค่ะ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยทำคลิปดีกว่าเอาไว้ให้ น้ำรินเขาดูตอนโตนะว่า เวลาเขาโตเนี่ยเขากลับมาดูคลิป มีคลิปแบบโมเมนต์สำหรับแบบแค่คุณแม่กับเขาสองคนเท่านั้นนะคะ ซึ่งไม่มีหนุ่มๆมาวุ่นวายมาแบบ อะไรอ่ะนู่นนี่นั่นนะคะ วันนี้ก็คือเป็นวันเฉพาะเราสองคนค่ะน้ำรินกับนิวนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นิวกำลังจะขับรถไปอีก เมืองหนึ่งนะคะ อีกจังหวัดหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลมากจากบ้านเราก็ใช้เวลาขับรถประมาณ45 นาทีค่ะ ซึ่งเขาจะมี ไม่ใช่ซึ่งเขาจะมี ร้านขายเกี่ยวกับของตกแต่งเกี่ยวกับฮาโลวีนอะไรประมาณนี้เนาะเป็นวันที่แบบ เป็นร้านที่แบบมีให้เลือกหลากหลายค่ะ นิวต้องขออภัยด้วยนะคะ อีกอย่างนิวยังไงอ่ะ นิวหวังว่าเพื่อนๆคงจะให้อภัยนิวนะพูดภาษาไทยติดๆขัดๆแต่ก็นิวไม่อยากจะตัด มันจะดูไม่เป็นธรรมชาติเนาะก็ยังไงก็ ยังไงยกเว้นนิวสักนิดนะคะแต่นิวก็จะพยายามปรับปรุงค่ะ พูดภาษาไทยให้ แน่นกว่านี้แล้วก็ให้ชัดเจนกว่านี้เนาะไม่ให้ตกหล่นแต่ก็จะพยายามค่ะนะคะเพื่อนๆค่ะกำลังเรา เห็นไหม พูดแบบกระโดดไปกระโดดมาเนาะเรากำลังจะถึงแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะโอเคนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวขอขับรถก่อนเพราะตอนนี้รถเยอะมากค่ะโอเคค่ะ รถเยอะมากค่ะเพื่อนๆเราจะมากันที่ห้างนี้นะคะเดี๋ยวนิวกลับกล้องนะคะไปซื้อของแล้วก็จะไปทานอาหารกันชิวๆที่ร้านไทยน้ำรินสวัสดีค่ะลูก โอเคค่ะเดี๋ยวกลับกล้องเนาะเพื่อนๆจะได้เห็น รถเยอะมาก คือรถเยอะมหาศาลมากแต่เราจะไม่ถ่ายใกล้มากนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะติดป้ายทะเบียนเขา เราก็จะมาห้างนี้ค่ะห้างแกรนบรีนะคะ แกรนบรีค่ะ โอเคเราจะไปร้านนี้นะคะ
Kolla! Mamma, kolla!
ร้านนี้ค่ะเราจะถ่ายไม่ใกล้มากเดี๋ยวจะติดหน้าคนเนาะ ร้านนี้ค่ะ เยอะมาก
Look, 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 look.
Good it
Yeah.
ไม่บอกพี่เชิบให้มาม่าดูค่ะ เราได้ขนม โอเซจ้ะ
Godis.
โอ้ ป่ะร้านนี้เป็นร้านผสมเนาะเดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นดีกว่า มีไม่ค่อยเยอะ เราจะซื้อเพิ่มนะคะน้ำดีไปสะดุดตาค่ะเราซื้อเพิ่มค่ะป่ะไปจ่ายไปจ่ายไปท้อล่ะเข้า
Jag vill betala.
ก็จินให้เนี่ย
Jag vill
เพื่อนๆคะเราได้แล้วนะคะร้านนู้นแต่ว่าคนเยอะมากเราเลยคิดว่าอาจจะไม่ถ่ายเพราะว่าเด็กเยอะแล้วก็คนเยอะมากไม่อยากให้เขามาติดในกล้องเนาะแต่เราจะไปดูอีกร้านนึงค่ะโอเคนะคะ โอ้ my god
Wait, wait, no! Ta-da!
ว่าจะไปทานข้าวกันก็พอมาเห็นร้านนี้เราก็
Mamma.
แวะสักหน่อยนะคะ Oh my god น่ากลัว โอเคค่ะเพื่อนๆตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านอาหารแล้วนะคะ นิวสั่งส้มตำถาดไปค่ะแล้วก็ข้าวเหนียวแล้วก็คอหมูย่างนะคะส่วนน้ำรินเขาจะทานเป็นบุฟเฟ่ค่ะเดี๋ยวเราจะ พาน้ำรินไปตักบุฟเฟ่ก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวมาดูเมนูกันว่าน้ำรินเขา เลือกอะไรมาบ้างนะคะ ออเดิร์ฟค่ะน้ำรินสั่งมาเกี๊ยวทอดนะคะ ยุ่มๆ น้ำรินกำลังทานค่ะนิวรออาหารของนิวอยู่ค่ะเพื่อนๆ น้ำรินทานอร่อยเลย แดด น้ำริน มาแล้วแค่เมนูของนิวนะคะวันนี้นิวจะทานเพราะนิวอยากทานมากค่ะ ทานไม่หมดก็ห่อกลับบ้านนะคะเพื่อนๆ พริกเม็ดเดียวนะคะรสชาติอร่อย โอเคค่ะเพื่อนๆ นิว ห่อกลับบ้านค่ะทานไม่หมด โลภค่ะ นิว รู้สึกอาการท้องไม่ค่อยดีค่ะ เพราะว่าไม่ได้ทานส้มตำถาดมานานค่ะ รู้สึกมวนๆท้องแบบ เจ็บๆท้องเหมือนแสบท้องเนาะนิวให้เขาทำแค่ใส่พริกแค่เม็ดเดียวเนาะแต่ก็ยังรู้สึกแบบ แสบๆท้องเนาะแล้วก็ดื่มโค้กด้วยอาจจะเป็นเพราะนิวท้องว่างแล้วมาทานใช่ไหม เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะขับรถไปที่ ร้านขายกับข้าวเนาะซื้อกับข้าว ซื้อเครื่องดื่ม แล้วก็ ซื้อขนม เอาไว้รอเพื่อนบ้านมาเคาะประตูเราจะได้ให้เขาอะค่ะ โอเคเพื่อนๆ ไปต่อกันนะคะ ไปต่อกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวปิดท้ายกันที่บ้านนะจ๊ะ อันนี้เป็นขนมที่เราสามารถตักแล้วไปชั่งกิโลนะคะ เพื่อที่จะว่าเอาไปให้เด็กๆที่เขามาเคาะประตู เรียกตอนกลางคืนนะคะ ให้เขาเป็นแบบ ยังไงเป็นธรรมเนียมเนาะ น้ำมันคาร์เอฟนั่นล็อกเกนสมอเออร์ก่อน โอ้ โอเคค่ะ น้ำลินซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ เลือกขนมที่ตัวเองต้องการนะคะ เราก็จะมาชั่งกิโลค่ะ น้ำลินเริ่มค่ะ แล้วก็กดไปที่ yes และใบนี้ก็มาให้น้ำลิน yes เป็นขีดนะคะ แล้วก็ให้เราแพ็คของเราเองค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ไปที่เคาน์เตอร์เพื่อทำการชำระนะคะเพื่อนๆ รอ
Ja.
โอเคค่ะ เราช้อปปิ้งกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังกลับบ้านค่ะ <laughs> กำลังกลับบ้านนะคะ ไปทำมื้อเย็นค่ะ แล้วก็ จัดแต่ง เกี่ยวกับฮาโลวีนน้ำนี่เดี๋ยว จะคันโกฟัง
Oh.
จัดแต่งเกี่ยวกับวันฮาโลวีนนะคะ แล้วก็ ปิดท้ายด้วยการทำอะไรแกะสลัก ลูกฟักทองค่ะ ให้เป็นหน้า ของปีศาจนะคะ วันนี้เป็นวันที่ยาวนานมากค่ะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเราไปปิดท้ายกันที่บ้านนะคะ เพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวนิวขอ ไปที่รถแล้วก็ไปช่วยน้ำเรียนยกของขึ้นรถนะคะ ซึ่งเราก็ซื้อไม่มากค่ะ ช้อปปิ้งนิดหน่อยเท่านั้นเอง โอเคค่ะเพื่อนๆเรามาถึงบ้านกันแล้วนะคะ เดี๋ยวน้ำลินจะมาแกะขนมเอาไว้รอนะคะ เด็กๆมาเคาะประตูค่ะ คิดว่าน่าจะมาวันนี้นะ หรือไม่ก็พรุ่งนี้ แต่เราจะทำเอาไว้ก่อนค่ะ เตรียมไว้ นี่ค่ะ โอ้ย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  ถาดหนึ่งจะเป็นของเรานะคะ อีกถาดหนึ่งก็จะเอาไว้ให้เด็กๆค่ะ ประมาณที่ตา นี่ค่ะ หลากหลายเลยค่ะ และเราก็จะมาเปิดของ ที่เราซื้อมาค่ะน้ำนินเปิดให้มามีดูค่ะลูกอดนะ ซีเจกับพี่ทารากอนไม่อยู่ไปท่าเรือค่ะ
Oh.
เดี๋ยวมากัน ไปดูเรือ โอ้ย อันนี้เป็นไฟกระพริบนะคะ เดี๋ยวใส่ถ่าน แล้วก็อันนี้สำหรับแขวนที่ประตูข้างนอกค่ะ เป็นแบบรูปแบบกระดูกปีศาจนะ แล้วก็อะไรอีกเอ่ย เป็นเหมือนมุ้งนะ เป็นผ้าแบบ ตะข่ายนะคะ เพื่อทำเป็นแบบว่าเหมือนใยแมงมุมค่ะ แล้วก็ ฟักทองค่ะ น้ำมีจะมาระบายเอง ระบายสี มีอันหนึ่ง แล้วก็ขนมใช่แล้ว ให้มาม่าดู ขนมที่เราซื้อกันมานะคะ เป็นขนมเกี่ยวกับวันฮาโลวีนค่ะ น้ำนินแกะไหมคะลูก ฟินเอฟน่ะ
Där. Oh.
โอ้ย
Oh! Oh! Look.
ขนมรูปต่างๆ รูปต่างๆค่ะ เป็นเหมือนเยลลี่นะคะ บ้านเราก็คือเยลลี่นี่แหละ
Lilla öga.
โอ้ my god
Oh.
และนี่ก็คือของทั้งหมดที่เราซื้อมานะคะ
Kartong. Kartong.
อันนี้นะคะ ส่วนหนึ่งก็จะเก็บเอาไว้แจกเด็กๆที่เขามาเคาะประตูนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะ น้ำเต้าเดี๋ยวคืนนี้เราจะทำการแกะสลัก นะคะ แกะสลักกับ พี่ทารากอนแล้วก็น้องน้ำลินนะคะ ซึ่งจะมีนิวแล้วก็ซีเจคอยช่วยเขานะคะ ทุกปีเราจะแข่งกันค่ะเพื่อนๆว่าของใครสวยสุด และทุกปีเราก็แพ้ค่ะ ทีมนิวกับน้ำลินแพ้ตลอด เพราะว่าทีมผู้ชายเขาเก่งค่ะ ต้องบอกก่อนว่าเขาเก่งจริง โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวนิวรอให้พี่ทารากอนกับซีเจมาก่อนนะคะ เราก็จะทำการ แกะสลักกันค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวนิวขอตัวแป๊บหนึ่งนะคะ รอให้พวกนั้นมาก่อนแล้วนิวก็จะจัด เก็บของให้เข้าที่เรียบร้อยก่อนค่ะ โอเคนะคะ
Inte, man måste inte göra läskigt.
การแข่งขันได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะ
Varför säger ni?
เราจะแข่งขันกันนะ คะว่าใครจะ
Kolla inte!
ทำได้สวย
Vi kommer bli bannad på Facebook, pappa.
ที่สุด
Nej, kolla inte, kolla inte, kolla inte. Kolla inte på vår. Vi tar.
เรียบร้อยค่ะ
Åh! Åh!
เรียบร้อยค่ะ
Vi vann! Åh, det är jättefint.
Nej, den är jättefin också.
ล้อเลียน เรียบร้อยค่ะ
Har du sett håret, pappa? Pappa, har du sett håret
흘렸었던 눈물이 이젠 아까워 견딜 수가 없는 걸.
Öppnar du den här?
이제 너는 내 안에 없어. 후회와 또 미련도 더는 없어.
อ้าว stökig.
사람들은 내게 말을 해 널 잊어버리라고. 넌 절대 좋은 남자가 아니래. 나만 모르고 있던 네 모습 바보 같았던 나. Bye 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 leave me bye. There's no reason why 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 reason why. 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still in my my mind in my mind.
และนี่คือหน้าตาภายในห้องรับแขกนะคะ ที่เด็กๆแล้วก็คุณซีเจได้ทำการตกแต่งนะคะ จากอุปกรณ์ที่เราซื้อมาค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็มีน้องหมีผีน้อยด้วยนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ เพื่อนๆจ๋าคลิปนี้นะคะนิวต้องขอจบแล้วก็ขอกล่าวคำลาไว้ณเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและรับชมพวกเราค่ะ จากทางช่อง Wik Story นะคะ ครอบครัวมดตะนอยค่ะ รักษาสุขภาพกันให้แข็งแรงทุกๆท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะเพื่อนๆจ๋าโชคดีนะคะ โชคดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
Bye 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 leave me by. There's no reason why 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 reason why.
บ๊ายบายกันลูก
놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still in my my mind in my mind.